เริ่มชมนี่ เราจะพาชมโรงเรียนของเรากันนะครับ ไปดู อย่าเพิ่งถ่ายเพิ่งถ่ายเห็นเขาไอ้เหี้ยนี่
ทีทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย
เขาว่ากันว่าปลากระโดดชน
โห ปลาอะไรคะ
น่า ตอนแรกชนนี้ขึ้นไม่ได้ชนนี้แตกเลย
อ่า
เปลี่ยนแล้วจากปลาเป็นจระเข้
อ๋อ
เด็กเรียนที่นี่ก็จะมีความ อุดมสมบูรณ์อย่างดูนี่สิ
อ่า อ่า
ต้นไม้ปลูกขึ้นดูกล้วยดีกว่าอย่าดูนะดู ปลูกดีนะครับ
อ่า
เกษตรอะไร เรียบร้อยเป็นธรรมชาติ
ถูก ถูก
เดี๋ยวจะพาไปดูทีเด็ดไปดูไก่
อ่า ว้าว แต่อย่าดูในคอกเลยมันทุเรศ
ไม่มีไก่แล้วครับพี่
<coughs> น่าจะแบบเฮ้ยเห็นเขาว่ากันว่าแต่ก่อนที่มันไม่มีไก่เพราะมันมีปอบหรือเปล่า
เออใช่น่าสนแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วเปลี่ยนเอาใหม่เอาแบบช็อตเดินขึ้นสะพานเลยนะเอาแบบ
อ๋อเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เขาว่า โรงไก่เนี้ยแต่ก่อนไก่เยอะมากนะแต่ที่ไม่มีไก่เพราะว่าเขาว่ามีปอบเป็นยายของภารโรงโรงเรียนนี้นะ อยู่ในนี้นะเขาว่าภารโรงอ่ะได้เป็นปอบแล้วก็มากินไก่ จนหมดแล้ว แต่ก็ไม่รู้แล้วว่ามันยังมีจริงหรือเปล่าผมได้ยินรุ่นพี่เขาเล่ามา
โอ้ดูทางนะ เฮ้ย รอยเท้าปอบปะเนี่ย โอ้
เฮ้ยดูความน่ากลัว ดูนี่
โหดูสภาพดิ
โอ้น่ากลัว
ไก่แบบระหว่างโดนแบบจกกินเนี่ยมันก็น่าจะแบบ
ใช่ครับ
ตะเกียกตะกายเนาะ
มีไข่มีอะไร
ดูดิมัน ปล่อยล้างหมดแล้วนะ
โอ้น่ากลัวมาก
ไก่หายไปไหนหมดคะเนี่ย
เขาว่าปอบกินแล้วครับ
อือหือ
ปอบเป็นภารโรง เฮ้ยรวมแล้ว